เก้าแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสอง Robux ที่เราเหลืออยู่เราจะไปถล่มใน map Dead Rails เป็น map ที่คนคอมเมนต์ขอมาเยอะที่สุดเลยนะครับ ว่าอยากให้ Robux ของผมไปถล่มที่ map ไหน Dead Rails เนี่ยคือเมนต์กันให้เพิ่มเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันครับ map ที่คุณผู้ชมขอมาเยอะที่สุด เอ้ยส่งผมมารักหวยไปไหนอะเอ้า
อ่า
เมื่อกี้บัก
หาย
เหมือนว่า map จะเล่นได้สี่คนพอดีเลยนะเล่นไงอ่ะเอ้ยคุณมีเลขหนึ่งบนหัวคุณไปลองเล่นมาแล้วเหรอ
โอ้ ผมไปเล่นมาแล้วคร
เล่นมาแล้วคัรับ
บ
มาเก้าแสน Robux เราจะถล่มใน map นี้แบบ all in เลือกคลาสทุกคนเว้ย map นี้มีอาชีพหมอคนขุดแร่นักวางเพลิงอาลาโมคาวบอยคนขับรถลูกกิ้งสูงนักบวชแวมไพร์นักเอาชีวิตรอดซอมบี้ iron class ผมเอา
ลูกกิ้งสูง
กิ้งสูงคืออะไรวะ
นักเอาชีวิตรอดเลยละกันอาชีพนี้
ไอ้เหี้ย
กิ้งสูงคือ
ที่ผมเลือกไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนเอาหมวกปิดบังหัวโล้นอยู่ดีผมผมก็หายเฉยเลยพอเล่นหมดนี้เอาตังค์ไม่พอต้องซื้ออีกร้อยเก้าสิบเก้า
เฮ้ยผมอยากไป
Robux จะได้พันธบัตรห้าสิบใบอ่ะผมต้องเสียไปสี่ร้อยแล้วเพื่อกลายเป็นร้อยธนบัตรแล้วก็ซื้อคาร์ดนี้เลยมาแล้วกายหงิดนักเอาชีวิตรอดเจ๊แกอ๋อมันไม่ใช่หมวกนี่หว่ามันเป็นผ้าโพกหัวเห็นหัวโล้นอยู่ดีพวกนายไปเลือกคลาสกันด้วยเดี๋ยวพี่ไปผ่าน Robux ก่อนมันผ่านอะไรได้อีกวะทุกคนลุย
เล็งไว้แล้วไอ้แจ๊บเป็น
อุ้ยอันนี้
ลุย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 
conductor เป็นคนขับรถ
อันนี้เบิกอันนี้เบิกเบิก
ความท้าทายอ๋ออันนี้
เป็นหมอกูเป็นหมอ
ขออนุญาตเบิกโรงพยาบาล
ได้รางวัลอ๋อทุกคนจริงๆเราไม่ต้องเติมมันนะเราทำ quest มันก็ได้พันธบัตรมาช้อปปิ้งได้เหมือนกันนะแต่ผมเติมไงผมเน้นเอาเลยเฮ้ยด็อกเตอร์อะไรอะโรงพยาบาลเหรออะไรอะผมซื้อ
รักษาหมา อยากเป็นหมอ
เนี่ย
ผ้าพันแผลทุกคนอ่ะผมซื้อเยอะๆเลยเอาไว้ฮิวหมาห้าอันพอวะ
เฮ้ย
หกเจ็ด
เอาไว้ฮิวหมาสองตัวนั้นน่ะ
แปด
โอ้โห
เก้าสิบเฮ้ยอะไรอะน้ำมันจิ้งเหลนเหรอทุกคนอ่ะกูซื้อน้ำมันงู ซื้อเลยเหมาหมดครับธนบัตรผมจะหมดแล้วทุกคนพี่เอาหมดบทนี้มีอะไรปะไม่มีธนาคารเหรออ๋อเราขายพันธบัตรอ่ะซื้อตรงนี้ได้เลยมีห้าพันธบัตรสิบยี่สิบห้าสิบกูเหมาแพ็คใหญ่ร้อยเก้าสิบเก้า
ไอ้กายงิดซื้ออันนี้มั่งกายงิด
สบายใจแล้วเว้ยมี
Robux
เหี้
เรื่องทู
ผมซื้อเลยผมซื้อ
ย
ในที่สุดในที่สุดกาย
เลย
ไอ้ยิน
ผมผ่านเลย
งิดก็ใช้ Roblox อย่างมีประโยชน์ใช่ป่ะจ๊ะ
พี่ใช้มีประโยชน์ตลอดน้อง
คือในที่สุดนี่แหละจริงๆนี่แหละ Roblox Roblox อ่ะมันทำมันสร้างมาเพื่ออย่างนี้นะ
Roblox มันควรมันควรเอามาใช้กับอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมันสร้างมันเพื่ออย่าง
จริงจริง
กูกดเลยกูกด
นี้
จริง
เลยแล้วมีอะไรซื้ออีกวะว่าไงน้อง
ไอ้ยินไอ้ยิน ซื้อผ้าพันแผลให้หน่อยดิเวลากูชุบอ่ะไม่เสียผ้าพันแผลเว้ย
เออกายงิด
เอ้าพี่ซื้อมาแล้วสิบอันอ่ะมันโยนได้ปะล่ะ
ได้ได้
โอเคเกียรกดแล้วทุกคนเอามาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเติมเพิ่มมีอะไรใช้ช็อปอีกวะอะไรอะร้านของชามเหรอว้ามีเกาะมีหมวกอ่ะกูซื้อหมดหมวกเกาะก้อนหินเหรอ
ทานทาน
อ๋อถ่านอ๋อถ่านแต่เกมมันเกี่ยวกับรถไฟนี่น่าจะเอาไว้เผาถ่านปะทำเชื้อ
เอาไว้ใส่แบตเตอรี่เหรอ
อ่านเอาไว้ใส่
เพลิงอ่ะเอามาก่อนเยอะๆเอามาก่อนเลยัเอามาก่อนเลยอุ้ยทุกคนดูดิพอเรามีพันธบัตรเราชิลจัดเราช็อปมั่วซั่ว
เอาไว้เติมรถไฟคร บ
ซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆ
อันนี้อะไรอะระเบิดไฟทำมือเหรอซื้อมาก่อนแล้วกัน
โมโลทอปโมโลทอป
มาทุกคนพันธบัตรผมเยอะเกินกดเท่าไหร่ก็ไม่หมดคือมันซื้อแบบทีเดียวรวดเดียวหลายๆอันไม่ได้หรอต้องมานั่งกด E เดี๋ยวค่อยช็อปเพิ่มร้านปืนอุ้ยลูกซองห้าเหรอ
เออ วิ
สามสามลูกซองนี้แพงสุดกูซื้อ
ไม่ซื้อให้มั่งดิซื้อให้มั่งดิ
นี่ไง กระสุนไรเฟิลกูซื้อ
ซื้อให้มั่งดี ซื้อให้มั่งดีกายงิด
มันโยนด้วยกันได้ปะล่ะ
โยนได้โยนในเกม
อ่ะเดี๋ยวซื้อมาหลายๆอันเลยซื้อกระสุนมาให้ด้วยโอเคโอ้ตีเราฟูจัด
ไม่เอาจะเอาปืนนี้อ่ะ
อุ้ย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 
นี่เอาลูกโม่มาให้ด้วยอันนี้ผมช็อปทุกร้านค้าแล้วนะทุกคนน่าจะถึงเวลา
พี่พี่
อะ มาเซอร์ ซี เก้าหก กับปืนเลื่อยไฟฟ้า กูซื้อเลย
อะไร
ปืนเลื่อยไฟฟ้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Robux
เฮ้ย
อันนี้เป็นแบบ
ซื้อไม่คิดเลยเหรอกายหงิด
ใช้พันธบัตรซื้อไว้แล้วนะต้องใช้ Robux pure ๆกูกด ซื้อมาแล้วครับปืนเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็มาเซอร์ ซี เก้าหก กูซื้อเหมือนกัน
เฮ้ยเขามีปืนตั้งแต่เริ่มเลยพี่ดูด
โอ้โหทุกคนดูของผม
ิ
โอ้
แน่นมากอันนี้คือแน่นเกินไปหรือเปล่า
เนี่ยไปตอนเราเล่นแม่งลำบากชิบหาย
เฮ้ยพี่เพชร เนี่ยอันนี้แหละ
พื้นที่จัดเก็บเพิ่ม
อันนี้แหละพี่เพชร
บายแล้ว
เติมเจ็ดสิบเก้า Robux เราจะบรรจุของได้เพิ่มขึ้นซื้อเลยบวกห้าแสดงว่าซื้อได้เรื่อยๆ
ที่สุด ตานี้แหละเรา
โอเคเอาไม่ได้ได้อันเดียวนักเอาชีวิต
เราจบแน่
มาเดินละ
รอดคนขับรถสแจ๊บและหมอเหยาหมิงนี่คือตี้ของเราครับผมส่วนจาเป็นอะไรอะอาราโม่หรอ
แข็ง
ไม่สร้างแล้วสร้างแล้ว
ผมเป็นแท้งผมมาแล้
ลุยกันเล
ว
ยไปขี่
เป็นหมอก็เป็น
ไปเร็ว
รถไฟ
หมอ
เว้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยนี่ของที่ไอ้กายชื่อว่า
อุ้ยของเต็มเลยเชี่ย
อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย
นี่ของไอ้กายนี่
มันของของผมหรอเต็มเลย game pass ก็มี
อุ้ยอันนี้ เปิดกล่องตัวเอง
โอ้ของเต็มเลย
อุ้ย
อุ้ย
ของเต็มเลย
มีกระสุน
โอ้
ว้าว
โอ้ยเหี้ยของ
เฮ้ย
ว้าว
ไก่ยิงมันโคตรเยอะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮีย
ไม่เยอะ
อะไร
ของ
โอ้แล้วเรา
เก็บหมดเลยเนี่ย
กูเยอะจัด
เก็บปืนไม่ได้
ผมเก็บหมดเลยไอ้เหยาเป็นหมอใช่ป่ะเอาไอ้นี่ไปพันแผล
อุ้ยอุ้ยหน้าหูได้มาแล้วกู
อุ้ย
เอาไปเลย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 มึงเอาผ้าไปคนเดีย้วเลยรักษาด้วยเก็บถ่านทุกคน
ได้มาเต็มเลย อุ ย
ผมมีขวานผมไม่ใช้อ่ะเอาไปเลย
ไม่แล้วผมไม่โอ้ยโห
พวกนี้ต้องใช้ป่ะเอาไปเลยไปเลยอันนี้คือปืนเลื่อยไฟฟ้าที่ผมเติมมา
เฮ้ย
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux เชี่ยกระสุนเจ็ดสิบสองนัดน้ำมันงูนี่ของพวกหมอป่ะไอหมอมาดิหมอเถื่อนเอาไป
เนี่ย
ครับครับ
เลยน้ำมันงู
โอ้ยแล้วมันงูไม่ทาง
และนี่ปืนเติมเหมือนกัน <laughs> มาเซอร์เชียร์แค่ยังแค่รัวจัดเลย
เฮ้ยมันกระสุน
ยี่คนรัวคนรัว
มาเหอะกูบอกเลยกูฟูจัดน้องแล้วก็มีปืนไรเฟิลอุ้ยเชี่ยมีแต่ปืนดีๆว่ะไอ้ลูกโม่นี่ว่ะไรเฟิลกี่โมงเกมมันต้องเล่นยังไงเหรอครับทุกคน
รู้แล้ว
พี่กายพี่กายผมประกอบรถอยู่
เอ้ย
แล้วมันบอกให้ขายทองอ่ะไกลเงิน
ลากทองคำแท่งไปที่โต๊ะเพื่อขายนี่หรอ
โอ้โหบาทมาเริ่มมาเฮียอุ้ย
โอ้ย อุ้ย
เงินกู
นี่
อ่ะ
เงินกู
เอ้า
ไอ้นี่รู้
อ่
เอ้
กู
า
ย
ตลกมากมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษมาซื้อถ่านให้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่มีถ่านเยอะมากนี่พี่เติมอ๋อนี่ไงทุกคนมันได้เชื้อเพลิงจริงด้วยนี่
ไอ้กูซื้อกูซื้อครบเพลิงมา
นี่เต็มแล้วเต็มแล้วอ่าเดี๋ยวพี่ทิ้งถ่านไว้ตรงนี้นะน้องๆพอดีพี่ซื้อมาเยอะมากเชื้อเพลิงเต็มแล้วแบบนี้กูอ่
ไอ้
เฮ้
า
แจ๊บเลย
ยเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไปมันกลางคืนมันกลางคืนมันยังไม่ควรเดินทางพี่
เนี่ยไอ้แจ๊บ เนี่ยไอ้แจ๊บ
อ้าวไอ้แจ๊บ
อย่าเพิ่งไป
ไอ้แจ๊บพี่แจ๊บ
อ้าวอ้าว
พี่กายพี่กายอย่าเดิน
ไอ้แจ๊บยังไม่
โอ
ทางตอนกลางคืนอย่า
ขึ้น
้ยแจ๊บทำไรเนี่ยน้อง
เดินทางตอนกลางคืน
โอ้
อุ้ยเสียงเพลง
ยอะไร
เฮ้ยโอ้โหเสียงเพลงเสียงเพลง
น่ากลัว เสียงเพลงน่ากลัวมากอะไรเกิดขึ้นกูเนี่ยเกมมันตื่นเต้นอยู่แล้วเนี่ย
โอ้แล้วโซโลโซโลกูหลงทาง
โอ้ยโซโล
โอ้โซโลโอ
อุ้ยเรารีบไปไหน้อะทำไมไม่ให้คนขับรถเป็นคนขับเราครับ
โอ้
อ๋อเออว่ะ
มาเร็วมาเร็วและใครแม่งให้โซโลเป็นคนขับรถวะมึงใช้สมองส่วนไหนคิดเนี่ยเอาแล้วทุกคนโซโลพาเราเดินทางมาแล้วครับเกมมันเหมือนไอ้ map นั้นป่ะ map ที่เราเดินทางในทะเลทรายป่ะแบบต้องไปให้ไกลเอ้ยสว่างแล้ว
แวะไหมบ้านขวาเนี่ยแวะไหม แวะไหมบ้านเนี้ยแวะไหม
เอ้ยมีบ้านคนกูลง
ไอ้นี่ระวังอันตราย
ตามหลังพี่ไว้น้องน่ากลัวมาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮียซอมบี้
นี่ไง
อุ้ย
อุ้ยทีเดียวตายเลย
มาดิ ไอ้
เฮ้ยทำไมตัวพี่กายหินมันยิงทีเดียวตายเลย
ไหนมึงบอกแบบนี้เล่นยากวะนี่ยากแล้วเหรอน้อง
ไม่ผ่านไหมอ่ะ
นี่นี่นี่ยากแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไง
นี่ยากแล้วเหรอ
นี่ไง
อันนี้คือยากแล้ว
ไอ้แกนี่มันนี่เชื้อเพลิงมันบอกเป็นเชื้อเพลิงได้ศพอ่ะ
อ๋อเอาซอมบี้เป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านได้อ่า
อ่า
get get เก็บมาเลยวู้
อ่ะเก็บมาเลยเพื่อ
วู้
เก็บมาเลยเผื่อสแจมหิวเผื่อสแจมหิว
เฮ้ยตื่นเต้นอยู่นะเนี่ยทุกคน
ใครกินซอมบี้วะ
แต่พลัง Robux ผมทำให้ความตื่นเต้นมันลดลงไปว่ะนี่อ่ะโยนขึ้นเลยเฮ้
ไอ้ยกูโยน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  ตอนที่เราเล่นมันยากกว่านี้วะ
ยไอ้โตโลมึงทิ้งเทพทูไว้มึงคิดดี
โอ
เออ้
อยากดีเทคนให้มัน
ๆแล้วทำไมป้ายมันลอยวะ
ผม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 
เฮ้ย
อย่าโดดอย่ากดโดด
พอกระโดดแล้ว
บนรถ
ไอ้นี่ด้วยว่าแม่งทำแรงโน้มถ่วงสมจริงจัด เฮ้ยลอยด้วย
เอา พี่โดดลงมาเก็บถ่านเนี่ย
ใช่แล้วขอลองเอาศพเป็นเชื้อเพลิงหน่อยดิเป็นไงวะ
วิววิววิมันเพิ่มมันเพิ่ม
เออว่ะเราได้ห้าพันเมตรแล้วแป๊บเดียว
อุ้ย
จะสิบโลแล้วอะอีกแค่ครึ่งทาง
ไอ้จาพาไปเล่นแม่ง
ตอนนี้เที่ยงวันนะครับทุกคนเฮ้ย
เอ้ยไม่
อย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขาอันนี้พวกอันนี้พวกเป็นคาวบอยเหมือนกันไงเก็บปืนเก็บปืนเขานึกว่าเราเป็นศัตรูเก็บปืน
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
Hello yo what's up
ไอ้มันมาช่วยเรามันมาช่วยเรามันมาช่วยเราแล้ว
yo เว้ยไปยิงคนเวียเอามึงยิง
โอ้ยโอ้ยมันยิงมันยิง
เหี้ย
กูเหรอมึงยิงกูเหรอเอาม้ากูอูดมึงตายอูดมึงตายอูดมึง
ยิง หัว ยิงหัว
อืมมาดิสัตว์เก่งเหรอเหี้ย
ตายตัวแตก shotgun เข้าหัว อ่าเรียบร้อยแล้วกลัวม้าเป็นเชื้อเพลิง
เก่งเหรอ พี่กายดูดิผมได้ศพหมามาตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
<laughs> โจรเนี่ยไปส่งตำรวจได้เงินนะเว้ย
ใช่หรอนี่ก็เป็นหน้าที่
โอ้
เออไม่
ของโรโนอาเด็กนักล่าค่าหัว
โหแล้วเก็บมาเลย
ไม่ควรไม่ควร
งั้นเก็บไว้
นี่นี่เราเราแขวนไว้อย่างนี้เลยเป็นวิทยาทานนี่แขวนไว้อย่างนี้เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนโหดร้ายงั้นม้ากลัวเป็นเชื้อเพลิงเลยแล้วกัน
กระดาษเหรอแค่ไหม
เหลือคนต้องมาคน
ผมลองมาเซอร์บ้างดีกว่ามาเซอร์ร้อยสี่สิบเก้า Robux เหมือนกันกูไปเลยมาเซอร์
มาแล้
มาเซอร์มาแล้ว
วพวกกูมาแล้ วบอกนักเลงเราบอกมาแล้ว
มาแล้วนักเลง Roblox มาแล้วพวกกูมาสี่ไอ้ไอ้มาสี่คนสวัสดีจ้า
สมิธว่ะ
นี่ไง
นี่ไงล่ะมาเซอร์ยิงแขนขาดอันนี้คือเราเล่นจนจบเลยนะทุกคน
นี่ไง นี่ไง อุ้ยอุ้ย
พี่กายข้างหน้า
กายพี่กาย
จนถึง
ดูมันข้างหน้าดิ
พี่กายซอมโอ้โหลืมลืมเลยเฮีย
ไปจอดตรงนั้นเลยกูไหวเฮ้ยกูว่าเราไม่จำเป็นต้องลงเรายิงอยู่บนรถ เฮ้ยเสียงเพลงโคตรบิว
โอ้โห มาดิ มาดิมาดิ
กูลงเลยดีกว่ากูกูเจ๋ง
เฮ้ยมันขึ้นมา
ลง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 
กูเจ๋งกูเจ๋งกูเจ๋งมาเดเจอมาเซอร์กูมาเซอร์กูยิงมาเซอร์กูยิงแตกหมด
อย่าหมิงลงมาอย่าหมิงอย่าหมิงโอ้ยอย่าหมิง
แล้วปืนเลื่อยไฟฟ้า
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่หมอจะตายหมอจะตาย
ลุยเลยลุยเลยบ้านบ้านซอมบี้เหรอลุยเลย
หมอจะตาย
ลุยเลยนัดเดียวเลยมันจะเอากูมาเอากูนัดเดียวแตกหมดน่ะมาเด
สุดหมด
เฮียหมอจะตายหมอจะตาย
มาเดมาเดมาเดซอมบี้เหรอเชื้อเพลิงทั้งนั้นเชื้อเพลิงพวกพี่ทั้งนั้นน่ะน้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยซอมบี้เต็มเลยพี่กายพี่พี่พี่
กูไหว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 นัดเดียวกูหล่นหมดนัดเดียวกูหล่นหมดเฮ้ยมืดแล้ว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 เฮ้ยมืดแล้วซอมบี้เก่งขึ้นมาเนี่ย
อันตราย
มอง
ไม่เก่ง
อันตราย
ไม่เห็นด้วย
ไม่เก่ง
ตอนคืนอันตราย
ประเด็นคือไม่ใช่แค่เรื่องเก่งไม่เก่งกูมองไม่ไม่เห็นเลยใครมีไฟมั่งเอาไฟลงมาหน่อย
นี่ไง
โกโก้
สวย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 
หมอหมอหมอถือไฟหน่อยหมอพี่จะเอา
บุกเลยบุกเลยบุกเลยบุกหมอเดินนำหมอเดินนำเดี๋ยวพี่
ได้เดี๋ยวหิว
เป็นเติมน้ำมันหน่อยก็ได้
ยิงซัพพอร์ต
ให้ใครอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยใครตี
อะไรอ่ะ
ซอมบี้
ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ
นี่ไง
ซอมบี้
ปันหลงตีกูก็ยิงสิ
อ๋อนี่ไงบาทหลวงอันนี้ไงบาทหลวงแตกไอ้เหี้ยมีโน้ตมีโน้ต
หกหกสามห้าหนึ่งหกหกสามห้าหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยช่วยด้วยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ มันมองแล้วไม่เห็นมองแล้วไม่เห็นไปอยู่เฉยๆหน่อยหกสามห้าหนึ่งคืออะไรอ่ะพวกเราขนซอมบี้ทั้งหมดขึ้นรถเพื่อทำเชื้อเพลิงแล้วหกสาม
นี่ซอมบี้เยอะมากเลยว่ะ เอ้ยไป
เฮ้ยเสร็จ
ห้าหนึ่งนี่คืออะไรวะหรือห้าเจ็ดวะ
เลย
อะไรวะเฮ้ยธนาคารเข้าไปดูบ้านเผื่อมีเงิน
บ้านกูเอ้ยซอมบี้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  ตีตีกระทืบไอ้เหี้ยกระทืบ
นัดเดียวแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่างงี้ตู้เซฟ
ตู้เซฟ ยิงแม่งเลยกูยิงเลยเฮ้ย
แล้วมันมีใส่เลขไกลหงิดใช่ปะ
อ๋อไอ้นั่นไงหกหกสามห้าหนึ่งเลยนะนี่ไง
เลขอะ
หกหกสามห้าหนึ่ง
หก แล้วก็หกอีกทีนึง
อ๋อ
สามแล้วได้อะไรอีก
อันนี้เลขบ้างกูส่องไฟให้
ห้าหนึ่งหุยหุย
สามห้าหนึ่ง
แต่ได้อะไรวะเราไม่ได้แค่ได้เชื้อเพลิง
เฮ้ยโซโลหลบหนีลุ้นอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดแล้วเอ้ย
ไหน
เฮ้ยใช้ด้วย
เปิดแล้วเปิด
ไปเอา
ใช้ด้วยใช้ด้วยใช้ด้วย
แล้ว โอ้ยทองทอง
ไอ้เชี่ย
เงิน
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไก่อันนี้มันเงินเงินที่มันใช้ข้างนอกนี่หว่าอันนี้อันนี้อันนี้
เอ้ยพวกนั้นมึงเก็บเลยแล้วไปช้อปปิ้งกันสกุลเงินธนบัตรอ่ะ
เก็บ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 
วิอันนี้ดีจัดอ๋อนี่ถ้าเราบุกบ้านซอมบี้ของดีมากแชทยกขึ้นรถได้หมดทุกคนสว่างพอดี
ยกของอ่อน
ศพซอมบี้ทุกตัวต้องเอาขึ้นรถเป็นเชื้อเพลิงเราจะไปสุดครับทุกคน
อุ้ยเก็บศพซอมบี้ไปด้วยเก็บ
part เดียวไปจบเกมจนถึงแบบสุดขอบโลกเก็บศพเก็บศพเก็บศพทุกคนเก็บศพเก็บศพ มาเด้เฮ้ยไอเจียไปยิงอะไรของมึงอะศพซอมบี้ใส่กระเป๋าด้วยเหรอแล้วกูขนตั้งนานไม่บอกกูไอ
ผมเจอนี่อยู่ อ้าว
มีใบล่าหัวด้วยว่ะร้อยห้าสิบดอลต้องการกัปตันเพรสกอตบาทหลวงมาเลยบาทหลวงเออพี่เก็บมาหมดแล้วเกือบสิบศพอะพวกน้องเก็บหมดยัง
คืออะไรอ่ะ หมดแล้วพี่กายพวกผมล้างล้างหมดอะล้างล้างบางหมดแล้วหมู่บ้านนี้ล้างบาง
โอเค เรียบร้อยครับหมู่บ้านนี้โดนล้างบางโดยพวกพี่สี่ตัวบาสนี่เลยนี่เลยศพเต็มเลยศพเต็มเลย <laughs> ศพเต็มเลยตอนนี้กี่โลแล้วเอ้ย
อุ้ยพี่กายเมือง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 
จะสิบโลแล้วจะหมื่นเมตรแล้ว
เฮ้ยเมืองถึงหยุดหยุดหยุดจอดดิจอดดิเฮ้ยจอดดิ
เฮ้ย เมือง
ต่อแล้วเลยป้าย
อ่าฮะอ้าว
อุ้ย achievement
มันแรงจริง
โหดูจอดดิ
เด้งด้วยทุกคนวางอาชญากรอ๋ออาชญากรค่าหัวมันต้องมาวางตรงนี้อ่ะ
เอาของไปขาย
get แล้ว get แล้วอ๋อแล้วก็มีแบบพวกแบบผ้าพันแผลขายเรื่อยๆนะตามจุดหมื่นเมตรหรอหมื่นเมตรจะมีแบบให้เราวางพวกอาชญากรโอเคเคลียร์เงินไม่พอซื้อไม่ได้ระเบิดพอเข้าเกมมาแล้วเราใช้ Robux แก้ปัญหาไม่ได้แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันใช้เงินในเกมแล้ว
ของเว้ย
เฮ้ยผมเห็นหมาเฮ้ยเชี่ยหมาไอ้สัส
อ่าใช่ใช่ใช้เงินในเกมหมดแล้วและนี่ก็คืออาชญากรที่เราจับมาได้ครับกูขายเลยเป็นเงินเลยอ๋อแล้วพวกขยะมันเอามาขายตรงนี้ได้ผมไม่ได้เก็บมาตอนแรกอ่า get แล้วโอเคตอนนี้เราจะรวมเงินไว้ที่ผมนะครับเพื่อซื้อของชิ้นใหญ่นี่ผมจะซื้อนี่ครับนี่วู้ป้อมปืนแล้วก็เอากระสุนมาด้วยเอาไปวางเลยเจ้า
อุ้ย
เฮ้ยผมได้ยินเสียงอาวูหมาป่าเดียวดายตอนกลางคืนนี่แม่งน่ากลัวว่ะกระสุนมีจำกัดนะเนี่ยลูกซองผมเก็บไว้ใช้ระยะทางไกลๆดีกว่าตอนนี้ใช้ปืนพกธรรมดาไปก่อนดีเดียวอยู่เดลาเบอร์ดูซักทูเ
แต่เสือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ล
เอาป้อมปืนหล่นไอ้สัตว์ไปแหละ
อ่ะ
เอา
กลับไปเอาปืนซื้อทั้งแพงไอ้โอ้แล้วจ้ากลับไปไกลมาก
เก็บมาละ
มาป่าเดียวดาย
อาวู ตามมาเด
กระโดดวิ่ง้ดิตามมาดิ
ตามมาดิเฮีย
นี่
เฮ้ยมันจะไม่หล่นใช่ไหมอ๋อเรายิงเองได้ด้วยเมชิกัน
ข้างหลังข้างหลัง
นี่อะไรอ่ะเฮ้ยหมาป่ากล้าม
อุ้ย
อุ้ย
พระจันทร์ยังไม่เต็มดวงเลยน้อง
เฮ้ยแคมป์
เชี่ยแคมป์คาวบอยพี่ปาก่อนหมาป่าก่อน
เราต้องเคลียร์หมาก่อนมาดิเคลียร์อาวูกราฟแม่งใหญ่มาก
นี่ไง
กราฟแม่งใหญ่จัดเฮ้ยเก็บศพคาร์บอยมานะมันอาจจะเป็นพวกมีค่าหัว
ไอ้เหี้ยเคลียร์
รับทราบบอส
นี่ไง
โอ้ย
โอ้โห
กูได้หมามาสองตัว
นี่มีเงินนี่
เงินเต็มเลยเงินเต็มเลยเงินเต็มเลย
สัตว์
ปืนไรเฟิลกระสุนปืนไรเฟิล
กระสุนมีทองด้วยมีกระสุนปืนด้วยเก็บหมดเลยไม่สนหรอก
เฮ้ยโคมไฟกูได้โคมไฟมา
เก็บมาเก็บมากลางคืนสำคัญเย้ก่อไหลซ้ายไหวเชี่ยเอาเดินทางนะครับกัปตันแจ๊บหมื่นห้าพันเมตรแล้วว่ะเกมมันจะจบที่ตรงไหนอะแสนกิโลไหมหรือว่า
เอ็กกดไอ้นี่ดิ กดไอ้ปูนปูนดิ
โอ้โห
แสนเมตร
ขนาดเนี้ยไปลักล้านหนึ่งอะไปลักล้านอะ
อุ้ย หยุดเลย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 เชื้อเพลิงดุนๆหยุดเลยไรเฟิลนัดเดียวก็แตกครับอุ้ยอุ้ยเชี่ยนี่วิ่งไวจัดอุ้ยอย่ามาอย่ามา
ข้ามประเทศอะ หิวเลยอันนี้
ไอ้เหี้ยพวกแม่งเอากูมาล่อทีมกูเก็บศพมันขึ้นเรือให้หมดเก็บศพมันขึ้นเรือให้หมด
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เชี่ยกระสุนผม
ไปหยิบไปไปหยิบไป
มาเด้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 นัดเดียวหล่นหมดเลย
กระสุนหมดหมดหมด
อุ้ยตรงนี้เยอะมากกูเจอบาทหลวงกูเจอบาทหลวงบาทหลวง
ตายกระสุน กระสุนจะหมดกระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว
มาดิมาดิมาดิ ซิ่งหรอถ้ายิงหัวมันจะนัดเดียวว่ะต้องประหยัดกระสุนหน่อยละกระสุนจะหมดหลังเขาเพชร
รอดช่วยด้วยไอ้กิน
หล่นหล่นหล่นมีขั้วเก้าอี้มีอะไรให้ไปขายต่อเต็มเลยยกเขา
เอาศพหมามาทำน้ำมันก่อนเลยศพหมามาทำน้ำมันเลยพี่กายพี่กายดูดิพี่กายดูดิแม
ไอ้สแจ๊บสแจวหน่วยเก็บศพมาด่วน เอ้ย
่
ขี่ม้า
โอ๊ยเอ้า
นี่ไง <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวตีอยู่ตีอยู่
กูจะตายกูจะตาย
ไอ้แจวออกไปไอ้แจวออกไป
ไอ้เชี่ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้แจวออกไปขับไล่ปีศาจและสิ่งชั่วร้าย
อะไรอ่ะ เท่ว่ะ
ออกไป
อะไรอ่ะ
มึงออกไป
เฮ้ยเอาไปขายได้นี่ว่ะ
หมาป่าเริ่มมาแล้วกูได้เสียงอาวูแล้วทรงไม่ดีแล้วนี้รีบกลับด่วน
โอ้เหี้ยเสียง
มาปลาเดียวดายแล้วว่ะ
ผมไม่ดี
กัปตันมาด่วนแล้วกัปตันเราจะไปตรงนี้แล้วกัปตันมาด่วนเลย
เฮ้ยซอมบี้แต่โอ้ยกระสุนจะหมดแล้วว่ะเชี่
อันนี้เรา
ไม่เป็นไรเจ
ย
เราวิ่งยาวแล้ว
อาใจเย็นเจอาใจเย็นเราจะสองหมื่นเมตรแล้วจะเจอจุดพักแล้วน้ำมันเราเต็มอยู่สบายสบายถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วรีบขายรีบขายเดี๋ยวพอขายเสร็จจะเช้าพอดี
ขายของเว้ยขายของเว้ย
แล้วเรารีบออกเดินทางเราจะไม่ได้ทางกลางคืนตอนนี้เราเริ่มไม่ safe เท่าไหร่แล้วเอาทองไปขาย หูทองขายได้ห้าสิบบาทอีกโอเค ผมขออนุญาตเอาเงินซื้อกระสุนเลยนะครับเดี๋ยวมืดเดินทางเลยเดินทางเลยทุกคนเผาถ่านขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยไดนาไมต์ รอด้วยรอด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแป๊บนึงมาแล้ว
เด็กๆขึ้นมาตอนนี้เวลาบ่ายสองเราจะพิชิตหมู่บ้านนี้ก่อนมืดทันไหม
อุ้ยใบสองต้องเร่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 ง
ทันทันทันตามมาตามมาตามมาที่ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มาก
เร่ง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 
ฝากจากกลางอีกี้เดี๋ยวกูเข้าใน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงไงอ่ะไอ้ปืนบนเนี้ย
นี่อย่านัดเดียวแตกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
มาเด้
กระสุนอยู่ข้างหลัง
มาเด้
ไอ้กูตามหลังมึงอยู่ไอ้
ตามมาตามเลยซอมบี้เยอะมาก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 
อ๋อกระสุนอยู่นี่ป้อมปืน
โอ้โห ไม่ไม่หมู่บ้านนี้ใหญ่มากไอ
ป้อมปืน
ไอ้ข้างหลัง
เราไม่ทันแน่เลยว่ะ
มาอยู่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 
มันมืดก่อนแน่นอน
มาอยู่พี่มาอยู่มาอยู่เยอะ
มันใหญ่เกินหมู่บ้านเนี้ย ใช่ใหญ่ไปอ่ะ
ไอ้กระสุนไรเฟิลอยู่อยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวไปเก็บสวยน้อง
มีมีแบงค์ป่ะตรงนี้มีแบงค์ป่ะ
มีอยู่แล้ว
มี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 
คนบ้านให้หมดคนบ้านให้หมด
ได้ได้
มีของเยอะมากกูเก็บหมดเลยเอาไปขายเดี๋ยวศพให้พวกหน่วยเก็บศพทีมเราเก็บนะทุกคนเราจะเก็บให้ของมีค่าไปขายนะครับพยายามหานี่ให้เจอนะรหัสศพซอมบี้เยอะมากเจอกระบี่ทุกคนโคตรเท่ ไม่กู
อุ้ย เฮ้ยเขาเท่
มาดี
กูเจอพินกูเจอพิน
เชี่ยซอมบี้เยอะมาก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 
มาดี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 ประหยัดกระสุน โอเคใช้ปืนดีแล้ว
เฮ้ยเจอรหัสแล้วเจอรหัสแล้ว
สุดรหัสอะไรนะแจ๊บ
สวยสวย
หกสี่สามสี่สี่
ตายตายตาย
เดี๋ยวขอดูโบสก่อนมันมีไม้กางเขนขายได้แพง
อุ้ยมืดแล้วจะมืดแล้วมืดแล้ว
เชี่ยมืดแล้วพี่เราควรอยู่ด้วยกันว่ะเราต้องอยู่ด้วยกัน
รวมรวมรวมด่วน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 
เฮ้ยไปรวมที่กายหงิดไปรวมไปรวมที่กายหงิด
ตอนนี้เราต้องไปแบงก์ก่อน
อุ้ยพี่พระจันทร์แดงพระจันทร์แดงพระจันทร์แดง
พระจันแดงคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมไม่เห็นว่าเพื่อนอยู่ไหนผมไม่เห็นว่าเพื่อนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเจอาตายแน่เลยว่ะอุ้ยแวมไพร์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดคูล่าเดคูล่า
อุ้ยมาพาย
ก็ไม่ได้เก่ง
นี่ไงล่าเหรอล่าเหรอล่าเหรอ
พระจันแดงกูว่าอันตรายว่ะน้อง หาแบงก์ก่อนหาแบงก์ก่อนเราจะไม่ไปไหนเราต้องหาแบงก์ก่อนเฮ้ยนี่กูหานานมากนะธนาคารหรือว่าต้องคนทุกบ้านวะโดยที่ไม่ต้องสนใจแบงก์โอ้มองไม่เห็นเลยเฮ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ฟูมูนอ่ะ
กูเปิดไฟให้กูเปิดไฟให้กาย
ไอ้กายหงิดคมจัดรหัสอะไรแจ๊บ
อ่าหกสี่สามสี่สี่
ที่ไหนอะ
สี่สามสี่สี่สวยเก็บเลย ไม่ต้องมาเดี๋ยวเก็บไปให้กระเป๋ากูเต็มแล้วเพชรพอปะพออยู่ เจอที่รถเจอที่รถเจอที่รถ
ดูไว้สัตว์ไอ้พวกลูกหมาที่มาห้าวอ่ะพวกกูอ่ะต้องโดนแขวนตกแต่งรถไอ้เหี้ย
โอ้โห แขวนประจานเลยว่ะ
พวกกระจอก
เดี๋ยวมึงโรคจิตจังวะ
สัตว์
ชีวิตของพวกมึงแม่งมีค่าแค่ decoration
โอ้โ
เอาก็
ตอน
ห
เอาไปก็ชาวบ้านนะเว้ยมึงต้องให้เกียรติศพมึงดิ
รถไฟอ่ะไอ้เหี้ย decoration รถไฟอ่ะมึงอ้าปากนะหุ้ย
ไปเว้ย
โอ้โหก็
<laughs> เอามาหิดจัดทุกคน
เอ้ยเราไม่เจอเราไม่เจอนี่หรอกกับตัน
ดูดิเอ้ยเอ้ยโทษโทษทีน้องโดนถุยน้ำลายเลอะปากอ่ะ
ฮอต
มันก่อนจะเป็นซอมบี้อ่ะ
นะครับเป็นคนเหมือนกันเลยเว้ย
มันก็เป็นมนุษย์มาก่อนนะเว้ยเจ้า
เออ
นี่ไงมนุษย์อย่างเงี้ยมนุษย์อย่างเงี้ย
เอ้ย เออ
มนุษย์เนี่ยวิว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะมนุษย์ข้างทางอ่ะแบบปุ๋ยดินอ่ะ
ใจร้ายจัดเลยเด็กนี่แน่นี่แน่
จริง
เออ
นี่แน่
นี่นี่โกดีโรเจอร์โกดีโรเจอร์
ก็ดีแล้วเจ้
ยามีม้ายามี
เทวาอาสาร
วิม้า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 วิอยากได้ม้าว่ะม้าผมโดนยิงตาย
ม้า
ไอ้แจ๊จับหนึ่งเดแจ๊ลงมายิงม้ากันไป
ฮะ
ว้าวเว้ยอยากกินเนื้อม้าหน่อย
แจ๊ไปเลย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 
เฮ้ยเราด้วยเราด้วยเฮ้ยเราด้วยเราด้วยเราด้วย
ให้มันขี่ม้าตามมา บายบายบายไปเว้ยวู้ทิ้งหมา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขี่ม้าตามมาในโง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้
่
อยู่
ยพี่ขอไปด้วย
สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเคผมไปด้วยผมขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วยไกลทะเลทรายนี้มันอันตรายอันตรายจริงทำไมรถไฟมันเล็กผมเห็นรถไฟพี่เล็กมากเลยอะ
ไม่อย่า
ถอยกลับไปรับได้เหรอวะ
อ่ะเดินเร็วๆดิ
ถอยกลับไปรับไม่ได้ด้วย
เฮ้ยแต่ใกล้จะถึงที่พักแล้วนี่หว่าเราไปช้อปปิ้งรอไหม
เฮ้ยโอ้โหพี่โอ้โหตาย
<laughs> พี่เพชรขับไปแล้วอะ
เรียบร้อย
กี่โมงแล้ว
กูไม่ได้กดดันมึงนะน้องชายพี่แต่ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะผมว่าจะเดินทางมาถึงโดยครบสวัสดิภาพโดยข้อที่สองนะครับ
ม้าไอสัตว์ไม่ใช่ม้าไอ้ที่นี่มันหมาป่าไอ้เหี้ยกูจะมาขี่ม้าไหมกูจะหมาป่า
ช้อปปิ้งเว้ยขี่หมาป่ามาเด้ ตามกูตามก
นี่ก็หยิบเอาเงินตรงนี้
ู อุ้ยรวยเลย
โอ้ติดตั้งไปแล้ว
เชี่ยของผมขายได้แพงจัดเลยทุกคนโอ้โหโอ้โหรวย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 โอ้โหรวยจัดรวยจัดโอ้โหมีสี่ร้อยทุกคนเกาะว่ะทุกคน
ซื้อกระสุนเยอะๆด้วย เอ้ยกูซื้อน้ำมันงูให้
เชี่ย แจ๊คมาเอาเกาะไปใส่ปะ
ใส่ตัวก่อนขอขอขอ
เกาะใหญ่เย้จัดตัวแทง
ไง
เฮ้ยไม่ซื้อให้หมออ่ะ
หมอหมอ
วิไกงีดอันนี้อันนี้
โอ้โห
หมอไปหมอมา
อันม้าไกงีดถ้าเราเจอม้าเราเอาม้าไปใส่แล้วเราขี่ม้าได้
เย่ ไม่ต้องขี่เราใช้รถไฟพอ
เฮ้ย ไม่เป็นไรกูมีแต่รถไฟเว้ยไอ้แจ๊ถึงยังเนี่ยมืดแล้วนะน้อง
ผมถึงแล้วครับผมอยู่คนเดียวก็ได้ผมเอาตัวรอดด้วยตัวเองก็ได
นี่สะพายสะพาย้
ใครช้ากูไม่รอไอ้นี่ช้าจังวะยังไม่รอมึงเลยนะเว้ย
ของคนเดียว
<laughs> ก็ก็เพราะอะไรเพราะอะไรมาถึงช้าเพราะอะไรรู้ไหมพี่ย้อนไปดูดิ
ต่อเถียงต่อคำหมอ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษมาแล้ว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 
มึงยังแวะไอ้งั้นมึงเดินตีนเปล่าไอ้ไส้
มาแล้วมาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งมาแล้วมาแล้วโอ้พี่ดูดิ
แบบ
จะเก็บ
สุ่มแบบเงินเงิน
หนาขึ้นมา
รีบจะแวะ
ไปแล้ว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 
ที่ไอ้กายทุกครั้งเลยว่าตีหนึ่งมันจะมีตัวถ่วงอ่ะ
เออ
จริงดิ
มาแล้วมาแล้ว
เอาไงแวะมาพูด
โอ้ยเชี่ยเกมไอ้สัตว์
แวะเลยแวะเลยแจ๊บแจ๊บขับไปจอดตรงนั้นเลยปล่อยหมาเดินตามมาเองแม่งจะตกเฮียงหนาก็ไม่รู้
โอ้โห
จอดแล้วจอดแล้วแวะแวะตอนนี้กี่โมงเจ็ดโมงเช้า
เฮ้ยพี่ทานลนทานลนพี่ทานลน
เหลือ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 เจ็ดโมงเช้าเหลือเหลือ
พี่ทาน
เหลือๆเลยเหลือๆเลยเดี๋ยวพี่กินซอมบี้เองน้อง
พี่ถาดหล่น พี่ถาดหล่นเต็มเลย
นัดเดียวหล่นหมดอ่ะพวกเชี่ยซอมบี้แม่งเยอะจัดเลยว่ะ อุ้ยเลือดกูส้มแล้วว่ะ
ไอ้เอานี่ไปดื่มเอานี่ไปดื่ม
น้ำมันงู
นี่นี่น้ำมันงูเอาขึ้นมาแล้วกดดื่ม
อุ้ย กินแล้วเลือดเกือบเต็มเลย
เฮ้ยพี่กาย
พี่เพชรเลือดเจ็บส้ม
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
พระตี้เราตึงจัดทุกคน สวย
ไม่เหมือนใครบางคน
เก็บเลยอุ้ยผมเจอทองเจอเงินเต็มหมดเลยขายแจ๊บ
ฮะ
machine gun ว่ะ
ก้าวเจอป้อมปืนผมเจอป้อมปืน
เฮ้ยดีดีดีเอามาเอา machine gun มาเพิ่ม
ยันบักเอกเลย
เยี่ยโซโลคมจัดเอ่อคนขับแจ๊บยิงยาวจนกว่าถ่านจะหมดไม่ต้องแวะที่ไหน
โอ
ได้
ทั้งนั้น
้ ย
Let's go เอาละครับทุก
ไปเว้ย
เย
คนครั้งนี้เราจะเดิน้ทางกันยาวๆนะครับแบบไม่แวะเพราะรู้สึกทรัพยากรเราเยอะเกิน
เย้พี่ดูผมดิเย้ เย้กระอินว่าไงกระอินว่าไง
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เย้นักดนตรีที่เราอ่ะนักดนตรี
ตีว่ะ
วู้ฮ
อะไรมันู้ดีดได้ทีเดียวเหรอ
เล่นให้เป็นเพลงหน่อยดิน้อง
นางตอนมึงเล่นเป็นคอร์ดเดียวอ่ะน้อง
อ๋อพี่เพชรมันใช้เอ้ยตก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 
โอ้โห ย
โอ้โห
น่ะกระเด็นตก
มึงขึ้นรถเสร็จแล้วนะมึงเอามือจากคีย์บอร์ดนะไอ้ไอ้ซบมึงเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเลย
เออไป
เฮ้ยสี่หมื่นเมตรแล้ว
แวะไหมแวะไหม
ไม่ต้องแวะไปไป
ไปเลยนะ
เลยมาละ
ไปไหวไหวไปเลยไปเลยไปเลยยาวยาวมาเด้พวกมาเด้มาเด้
โอยโอ้ย
มาเด้ มึงนี่แวะมึงนี่แวะมึงนี่แวะจะขายของ
เฮ้ยห้าม ห้าหมื่นเมตรแล้ว
ขายเลยโอ้โหรวยจัดครับไปเว้ยเดินทางกันต่อลุย ห้าหมื่นเมตรนะทุกคน achievement เด้งไว้นะห้าหมื่นเมตรมันจะเด้งป่ะตัวเลขกลมๆแบบเนี้ย ไม่เด้งหรอ
ไม่เด้ง
มันก็มันเด้งอุ้ยเด้งเด้ง
เอาเว้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
เด้ง
เด้งเด้งเด้งนี่ไงนี่ไงห้าหมื่น
เด้งเด้งเด้ง เดินทางห้าสิบ
เด้ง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 
กิโล
กิโลเมตรโอเค
เด้ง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 หมูเด้งอะ
อย่ากดปูนปูนนี้
ผมว่าน่าจะจบแสนเมตรป่ะเกมเนี้ย
อุ้ย
นี่ลังโจรมาเนี่ย
แวะแวะเลยแวะเลยกฎหมายของปราสาท
อุ้ยหมู่บ้านมีหมู่บ้านด้วย
รออะไรขึ้นมาหยิบเลยเด็นี่ไง
สวัสดีครับ โอ้โหเหี้ย
ซอมบี้อีกแล้วหรอ หลบไปหลบไปรักชีวิตหลบไป เฮ้ยมันมีปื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 นซอมบี้มีปืนระวังไอ้เหี้ยนี่ไงมีปืนเหรอมึงลั่นไว้เท่ากูปะล่ะไอ้
คลังเก็บของคลังอาวุธ
พี่พี่พี่
อุ้ย
ทางแสง
แจ๊บพี่แจ๊บซอมบี้
โอ้โหแหลมเลยแหลมเลยแหลมเลยกระสุนเต็มเลยโอ้โหผ้าพันแผลเต็มเลยเพชรผ้าพันแผลเต็มเลยสิบวัน
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
พี่ซอมบี้มีดาบพี่
เฮ้ยใครมีกุญแจมั่งมันต้องมีหากุญแจแน่
เฮ้ยผมเจอกุญแจพี่กายผมเจอกุญแจ
สวยสวยมาไขเลยจ้ามาไขเลยไปไขด้าน
เพียบเลย
กายพี่กายผมเจอกุญแจกุญแจทองกุญแจทอง
ซ้ายจ้า นู่นนู่นทางนู่นทางนู่นไปไขเลย เตียงนอนเต็มเลยว่ะ
ไหนอะใครไหนอะ
กูบอกให้มึงไปไขนู่น
ก็ไม่พูด
มึนอะไรเนี่ยน้อง
กูพูดแปดรอบได้
พูดแล้วครับ
คลังเก็บของ
โหย
โอเคสวยน้อง
นี่ไงไข่อุ้ยอะไรอะ
อุ้ยธนบัตรเต็มเลยเก็บเลยเก็บเลย
อุ้ยพี่กายเอาเอาปืนใหญ่ขึ้นรถเอาปืนใหญ่
อุ้ยปืนใหญ่ ไอ้ของดีอันนี้ของดี ขับเลยขับเลยแจ๊บเราได้เพื่อนร่วมทางใหม่แล้วครับผมโพนี่โพนี่
โอ้ยโดนอะไรวะ
พี่แจ๊บโดนพี่แจ๊บโดนพี่แจ๊บ
โอ้ย
เฮ้ย
โดนยิง
โอ้ยจะตาย
เฮ้ยแจ๊บตายแจ๊บตายแจ๊บตายหยุดหยุดหยุดเชียแจ๊บตายเฉยเลยตามมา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 ตามตามกูมาตามกูมา
พี่กายพี่กายยิงหลังให้อยู่ดูดูหลังให้เพื่อน
กูชุบได้กูชุบได้
ชุบเลยกูอยู่ตรงศพไปแจ๊บแล้วต้องขับรถกูตายได้ไงวะ
ไอ้
ดูกัน
ไอ้งิดมาป่าเดียวได้
หมอกำลังไป
มาแล้วมาแล้วกูศพโซโลมาแล้ว
ไอ้ มาป่าเดียวได้
อ่ะโยน
กูชุบ
ข้างหลัง
ไปให้แล้ว
อยู่เอาอยู่ไหนอะโยน
อยู่นี่
เอา
ไปไหนอะโอ้โหไอสัตว์ไปอยู่
อยู่อยู่หลังรถอยู่หลังรถ
กูโยนแรงไปหน่อยวะไอ้เหี้ย
นู่น
ยิงให้อยู่
ขึ้นเลยเพจคุมกันได้ขึ้นไปเลยมึงอะ
ชุบแล้วหนึ่งสองสามอู้หนึ่ง
ฮึบฮึบ เอ
ฟื้นฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
อเยี่ยหมอตีกูเว้ยมามาเต็มแล้วเต็มแล้วมาเลยมาเลยมาเลยไปเลยเว้ยหมู่บ้านพวกมึงรอดไปนะพวกกูยิงยาวตอนเนี้ยวู้ฮู้ ชิวๆเลยนี่หว่าเกม
เล่นกับกายหงิดแล้วแม่งโคตรชิลเลยว่ะพี่เพชรว่าไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถึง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 
นี่พลัง Robux อุ้ยหมาเต็มเลย
อุ
ยิงยาว
ยิง้ยาวยิงยาวไม่ต้องแวะยิงยาวค่อยแวะ
ยหมู่บ้าน
ยิงยาว
หมู่บ้านหน้า
เนี่ยสบายจัดเลยว่ะนั่งรถไฟชิวๆแบบเหมือนเกมนั่งรถไฟเล่นอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย achievement หกสิบกิโลเมตรแล้วและตอนนี้ก็ หกหมื่นห้าพัน เมตรแล้วชิวๆจัด
โคตรง่าย easy
จะแสนเมตรแล้ว
นี่เหรอวะเกมที่เขาบอกว่าแบบไอ้เหี้ยเล่นยากอ่ะ
เมืองหน้าต้องแวะ เมืองนี้แวะไหม
เมืองนี้แวะหน่อยก็ได้ซื้อกระสุนหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวจะไปซื้อ รถอยู่ไหนวะ
รถอยู่ไหนวะไอ้คันเท่าคันเท่าบ้าน
<laughs>
<laughs> รถอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งขับหนีแก้เขินแล้วรถอยู่ไหนวะ <laughs> ผมว่าแล้วว่าทำไมแบบจบกันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับที่มีผมหรอกมึงหารถไม่เจอมากกว่า
ไปเว้ย
เดินทางสู่แปดหมื่นเมตร
ไอเจอาร์ตั้ง
เฮ้ยเฮ้ยกูตกรถ
เฮ้ยกูตายตายกูโดนคาวบอยยิงตาย
เฮ้ยกูตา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 ย ไอ้เชี่ยคาวบอย
โอ้ใกล้กินสบายสบายผมยิงผมโหดจัดเลยเมื่อกี้
น้ำมันงูด่วนน้ำมันงูด่วน
ไอ้ยินไอ้ยิน
น้ำมันงู สวยหมอสวย
เอาแล้วก็
เรียกมาให้แล้วจ้ามาให้แล้ว
เฮีย สวยสวยหมอกูทำทุกอย่างเดี๋ยวไปจอดพักตรงแปดหมื่นเลยยาวๆเลย
สวย เฮ้ยถึงแล้วแวะไหมเมืองเนี้ย
อยากยิงแบบดาคูล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเมืองนี้มีคนอะ
อะไรอ่ะเอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยเอ้ยเฮียอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะจอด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 ไอ้เหี้ยแรง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันสุดแล้วไป
แรงแรงเอา
สุดแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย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 
เอาเอา เอาสู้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 นี่กูต้องใช้โล่กำบังแล้วมาเซอร์ได้ใช้แล้วมาเซอร์
ยิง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  ไอ้พี่ทำไมมันสุดทางแล้ววะ
ยิงยิงยิง สวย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 ต้องจัดการตรงข้างบนก่อน นี่ไงหัวแตกไอ้
ไอ้เหี้ยพวกลูกหมาคือพวกมึงห้าวมากใช่ไหม
นี่ไงปืนกูไกลปืนกูไกลโหของฟาร์มเยอะมากตรงแปดหมื่นมีปืนด้วยนะเออเออ
เฮ้ยน้ำมันงูหมดน้ำมันหมูหมด
จริงไหมเนี่ยรอเช้าป้าด่านออกไปอ่ะมันเริ่มตึงแล้วอ่ะเดี๋ยวกลัวสะพานลงให้ทุกคน
หมาหมา
อย่าไปกลัวเด็กแค่หมา
อุ้ยเหี้ยหมาป่าตัวเริ่มเลย
โอเคสะพานลงแล้วอีกสี่นาทีสะพานมันลงว่ะ
มาปลาเดียวดาย ไปเร็วขึ้นมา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 
โอ้โห
ไม่ไม่มันต้องรอสี่นาที
เอาหมามาแขวนแม่งเลย
กูไปเยี่ยวแบบมันอีกสี่นาทีอ่ะปกป้องกูด้วย
เฮ้ยกระสุนน่ะ
เฮ้ยพี่เพชรหมาป่าเกิดข้างบนไอ้เหี้ยพี่เพชรดูดิ
ช่วยไกลเฮีย
เฮ้ยทุกคนปกป้องกันยินหน่อยพี่
รถไม่ฉี่อะไรตอนนี้วะ
เอาไกลงิดไปไหนอ๋อ โอ้ไกลงิด
โอ้โหเต็มเลย
คุยเฮียคุย
เต็มเลย
สั่งข้าวพี่เพชร
เฮ้ยพี่เพชรผมโดนยิง
โอ้ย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 เต็มเยอะเยอะ
อ๋อไอ้เหี้ยหลังไอ้สัส
ไอ้ไก่ตาย
เพชรครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กายตายกายหงิดตาย
ชิบหายแล้ว
กายหงิดเอาตัวไปรับเอาตัวไปรับ
โอ้ยยิงไม่ทันกระสุนจะไม่มีกระสุนจะจะหมดแล้วตายไปรอบ
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยว
ไปแล้ว
นึงอ่ะ
กูชุบเดี๋ยวกูชุบ
ไปแล้วไอ้เหี้ยพวกกูโดนไล่ออกพวกกูโดนหักเงินเดือน
โอ้ยกูก็ตายเฮีย
เอาเหี้ยแล้วมาเล่นข้างบนต้องมาเล่นข้างบน
ไม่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 ต้อง
อีจะทำอะไรไม่ได้เลยยังไม่มีกระสุนอ่ะ
โอ้ยแล้วของอยู่กับกายหงิดชิบหายแล้ว
เอ้าทำไมกูจะตายวะ
ของตกไอ้กาย
มันมาเยอะมากตรงเนี้ยเมื่อกี้
เอ้ากูตายกระสุนตกเต็มเลย
ของตก
ผมพี่ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะเมื่อกี้
ผมบอกว่าปกป้องผมด้วยแต่ผมไปเกิด
มันได้เลือกสักตัวไหมที่ให้ปกป้องอะ
เรากลับไปซื้อกระสุนปืนได้วะ โอเคได้กระสุนปืนมาแล้วอุ้ย
เอ้า
เอ้า
ชนะแล้ว
อ๋อสะพานลงสะพานลงคือชนะเลยเหรอ
เอ้า เอ้า
เย้
สะพานลงคือชนะเลย
เอ้า
เอาจบแล้วว่ะ
เรียบร้อยตีเรา win หนึ่งมาแล้ว
เย้
easy
วินหนึ่งเว้ยอุ้ยพี่กายมันผมผมห้าเลยอะผมห้าดูดิ
อุ้ยห้า
ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า
โอ้แล้วได้แบงก์กลับมา
นี่เกมโคตรง่ายเลยว่ะพี่ดูไอ้พวกไอ้พวกกระจอกพวกนี้ดิแค่ยิงกับคนได้ไหม
เจอครับทุกคนขอ map ที่ตึงกว่านี้คอมเมนต์หน่อยครับและ map เนี้ยแบบอ่ะพูดตรงนะเพื่อนๆผมพยายาม all in แล้วอะแต่มันแทบไม่กระดิก Robux ผมเลยอะตอนแรกมี
ง่ายจริง
เออ
เก้าสามสาม ตอนนี้เหลืออะไรมาดูกันฮะ เก้าสามหนึ่งลดมา
มันผ่านได้นิดเดียว
สองพันน่ะขอ map ที่แบบยากๆหรือว่า Robux ผ่านเป็นหมื่นเป็นแสนทีครับคุณผู้ชม
ไม่เอาแบบแกล้งพวกกูอะไม่เอาแบบแกล้งพวกกูอะ
เออไม่เอาแบบแกล้ง
ไม่เอา
เจอครับ
อะเอาเอาแบบ
ไอ้เหี้ยเอาเอาแบบที่มันผ่านเยอะๆอะ
เอาเล่นด้วยกันอะ
อันนี้ประหยัดมาก สองพัน Robux เอง